อันนี้คุณเหลนกวาดบ้านนะคะ เขาก็กวาดบ้านแล้วต้องพยายามหัดให้เขากวาดบ้าน กวาดแบบนี้ กวาดแบบนี้นะเขาจะได้เป็นนะ เขาจะได้เป็น เอาไม้กวาดให้ยาย เอาไม้กวาดให้ทวดเร็ว ทวดจะได้เก็บไม้กวาดไว้ ไหนลองกวาดสิ ลองกวาดสิ ลองกวาดกับทวดสิ โอ้โห สวยจังเลย ภาพนี้สวยจังเลย โอ้โห ช่วยกันแข่งขันกวาดบ้าน โห โอ้โห ทวดกับเหลนนี่ ขยันจังเลย